เป็นไอเดียที่ดีนะ ตักเนื้อ พร้อมน้ำซุปนะ เข้ามาใส่ กับไข่ดิบแบบนี้นะ ดูดิ มันกิน เนี่ย ว้าว ดูสิ เนื้อไม่ติดมันเอาลงแป๊บเดียวพอนะ สุกแล้ว เร็วมาก ดูสิ สวัสดีครับ นี่คือ Channel ลายแทง Channel ที่รีวิวอาหารแบบ real ๆนะครับ นึกอยากกินที่ไหนก็ไปที่นั่นเลย วันนี้มาเป็นคลิป ซี อาร์ นะครับ เสียค่าใช้จ่ายในการกินปกตินะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ วันนี้เราอยู่กับร้าน Shabu Lab เป็นร้านชาบูที่อยู่สยามสแควร์ซอยสิบ อยู่ใกล้ๆกับศูนย์หนังสือจุฬา ก็ร้านนี้พอเข้ามาก็จะขึ้นไปชั้นสอง ก็จะเป็นร้านชาบูที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ไม่จำกัดเวลา สามารถนั่งกินนานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ วันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาตอนกลางวัน พอมาถึงเนี่ยอย่างแรกนะครับ บรรยากาศร้านอย่างที่เราให้ดูไปแล้วเขาจะมีให้สั่งเป็นแบบนี้ พนักงานจะมาอธิบายนะครับ อย่างแรกเนี่ยน้ำซุปตอนสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีต้มแจ่วหม่าล่าซุกิยากิซุปชีสแล้วก็เบคอน ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ แล้วก็พอเราสั่งยื่นตรงนี้ให้เขาเสร็จใช่ไหม เขาก็จะมีให้สั่งเนื้อนะครับ มีเนื้อออสเตรเลียมันเยอะมันน้อยนะครับ เนื้อหมูสามชั้น คือพูดง่ายๆมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะครับ นี่คือเป็น basic พื้นฐาน นอกจากนั้นก็คือหยิบได้ที่ station ลักษณะเตาจะเป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำซุปจริงๆตอนแรกมันจะมาเป็นน้ำซุปใสแล้วเขาจะเอามาเป็น flask ขวดรูปชมพู่แล้วก็ใส่แบบหัวเชื้อน้ำซุปแล้วก็ปรุงตรงเนี้ยเข้าไปให้เรา แล้วก็จะมีเครื่องมือตรงนี้ให้นะครับ นี่บีเกอร์ตรงเนี้ยเอามาเป็นแก้วน้ำเอาไว้ให้เราตักน้ำกินนะฮะ ส่วนอันนี้ของที่เราสั่งนะครับมาเสิร์ฟ คือโต๊ะเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ individual แล้วก็ดังนั้นอย่าสั่งทีเยอะๆมาก อันถัดบนสุดนี้น่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับ เราสั่งสันคอไป นี่คือหนึ่งที่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อมันเยอะกับมันน้อยนะฮะ ตามลำดับวันนี้เราจะอยู่ในตำแหน่งที่ย้อนแสงหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ติดคนเยอะ แล้วก็เอออย่างที่เราเห็นนะครับ station ตรงนั้นเขาก็จะมีพวกลูกชิ้นต่างๆ มีผัก แล้วก็มีพวกน้ำจิ้มซอสอะไรเงี้ยให้ปรุงเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยรสชาติ น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายมาก ไม่อร่อยโทษร้านไม่ได้มือเราล้วนๆนะฮะ แล้วก็ก็จะมีหมูตุ๋นซีอิ๊วด้วย แล้วก็มีโค้ก ทีนี้เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวชิมน้ำซุปกันก่อนดีกว่า ซุปที่เราเอามาเนี่ยเป็นซุปใหม่นะครับ ที่เขาเพิ่ง มีรายการเขียนอยู่ด้านหน้าเป็นซุปเบคอน ซุปแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีเครื่องปรุงวางไว้ให้นะฮะ อืมมันมีกลิ่นหอมเบคอนอ่อนๆ แล้วก็น้ำซุปรสชาติจะละมุนละมุนไม่ได้ออกเป็นหวานเป็นเค็มมากเท่าไหร่ กลิ่นหอมๆเบาๆจางๆอันเนี้ยเป็นซุปที่น่าลองเหมือนกันนะ ตะเกียบก็จะเป็นแบบฉีกแบบนี้ วันนี้เราปรุงน้ำจิ้มเราก็บีบมะนาว เออมะนาวที่เนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งคือตรงที่เขาไม่ใช้มะนาวที่เป็นมะนาวเทียมอ่ะ เป็นมะนาวเป็นลูกๆเลยอ่ะ เราลองซิ แซ่บได้ใจมากเดี๋ยวสตาร์ทจากหมูอะไรกัน ชิ้นใหญ่แต่บางนะครับแล้วก็ไม่ได้บางมากเท่าไหร่ ก็สุกค่อนข้างเร็วอันนี้เราหรี่ไฟเหลือเก้าร้อยพอนะครับไม่งั้นมันจะควันเต็มไปหมดเลยอะ สุกแล้วเร็วมาก ดูสิ อืม หมูนุ่มมากหอมความบางมันกำลังดีมันทำให้ความนุ่มของหมูที่เป็นส่วนของสันคอที่ค่อนข้างมีมันเยอะมันส่งความนุ่มออกมา เยอะมาก โหแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้อันเนี้ยเต็มที่มากอะ แต่ว่าไม่มีทะเลนะฮะ น้ำจิ้มคือมือเราล้วนๆไงเราบีบมะนาวไปสองกลีบเราใส่พริกขี้หนูใส่กระเทียมไปมันก็เลยรสชาติแบบแซ่บแล้วก็เปรี้ยวนำขึ้นมาเยอะมากอันนี้เราไปตักมาเป็นน้ำอัญชันนะฮะสีสวยมากอะน้ำอัญชันพอใส่บีเกอร์อะ เป็นรสชาติหวานหอมมากแต่ว่ากลิ่นมันจะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งอะมันจะหวานแบบน้ำผึ้งอ่อนๆหอมน้ำผึ้งเป็นรสชาติหวานที่แบบไม่ได้หวานปวดหัวเป็นหวานกำลังดีเดี๋ยวมาลองเนื้อบ้างเอาส่วนไม่มีมันก่อนนี่คือเนื้อที่ส่วน มันน้อยนะครับ แทบจะไร้มันเลยแหละ ความหนาของเนื้ออย่าลวกนานนะครับเพราะว่าเนื้อเขาไม่ได้บางมาก อืม ขนาดเป็นส่วนที่ไม่มีมันแทรกนะครับ ยังรู้สึก ถึงความนุ่ม นุ่มอ่ะเนื้อนุ่มใช้ได้ไม่เหนียวเลยอ่ะคือไม่ได้เคี้ยวนานแป๊บเดียวก็ขาด หรือเพราะเราใช้เวลาลวกค่อนข้างกำลังดีด้วยแหละ นี่อันหนึ่งจะเป็นเนื้อส่วนที่ติดมันเยอะนะครับ นี่น่าเป็นสองชิ้นมั้ง หรือชิ้นเดียวเป็นสองชิ้นนะครับอันนี้ พอเป็นส่วนนี้พอมันก็จะยุ่ยๆนิดนึงเพราะว่าส่วนที่เป็นมันมันก็จะหดเยอะเห็นปะ นุ่มละลายไปเลยส่วนที่เป็นมันมันก็จะแบบยุ่ยเหมือนเรากินอะไรที่แบบสัมผัสแทบละลายไปเลยถือว่าเป็นร้านที่โอเคนะคืออยู่สยามกลางสยามเลยราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าสามารถนั่งกินแบบนี้ได้ไม่จำกัดเวลาเลยแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจว่าจะมีคนเยอะหรือน้อยใช่ไหมเวลามาก็จองผ่านแอป คิว คิว ได้เวลา search ใน App Store ก็ คิว ยู อี ยู อี นะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองให้หลายๆน้ำซุปเลยนะ ไม่รู้ร้านจะด่าเปล่าแป๊บเดียวเปลี่ยนเดียวเปลี่ยนนะฮะอันต่อไปเราจะลองซุปชีสนะครับเราสั่งพนักงานไปแล้วเขาก็จะมาเก็บหม้ออันเก่าไป นี่คือซุปชีสไอ้ที่เขาเทไปเมื่อกี้กลิ่นชีสหึงเลย เปลี่ยนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดเลยนะ ตัวซุปอ่ะจะมีความใสคล้ายๆอันเมื่อกี้เลยอ่ะแต่มันจะเป็นความหอมนวลขึ้นมาความแตกต่างของซุปเบคอนกับซุปอันนี้แค่อันนี้จะมีความรู้สึกมันๆขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้มันปากแบบน้ำมันนะมีความนวลแล้วเป็นกลิ่นชีสแต่มันเป็นกลิ่นชีสแบบ ไม่ใช่ชีสที่เหม็นนะ เราอยากชิมหลายๆอย่างนะครับเราก็เลยไปตักน้ำอันที่สองมานะฮะอันนี้ก็คือน้ำชามะนาวนะฮะสีจะเป็นแบบนี้ ชามะนาวที่เนี่ยรสชาติจะเข้มข้นนะรสชาติคล้ายๆชามะนาวที่ เอ็ม เค แต่ว่าจะอ่อนลงลงนิดนึงไม่ได้หวานมากหวานกลางๆที่นี่บุฟเฟ่รวมโค้กเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถหยิบได้เลย แล้วโค้กที่เนี่ยเขาจะเป็นขวดนะฮะไม่ได้เป็นเครื่องกดนะฮะดังนั้นเนี่ยความซ่ามจะอยู่ครบส่วนไอ้ซุปเนี่ยเดือดช้าไม่รู้เพราะความเข้มข้นของชีสหรือเปล่าต้องคนด้วยนะไม่งั้นเราสัมผัสได้ถึงด้านล่างว่าชีสมันพยายามจะนอนก้นอ่ะแล้วเขามีมาม่าให้ด้วยอันนี้รอพักใหญ่ๆเลยมันก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมเนื้อติดมัน ในน้ำซุป อันนี้ ลวกสามชิ้นเลย มันค่อนข้างบางแต่บางอะดีแล้วคือเวลากินชาบูอ่ะมันควรบางนะครับถ้ามันหนาเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปอ่ะไม่เข้ารสชาติแต่เนี้ยพอมันบางเนี่ยเวลาเรากินเราก็จะรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของน้ำซุปมากกว่าเนื้อที่จะค่อนข้างหนา แต่เวลาเราจิ้มเราจะถูกกลิ่นของน้ำจิ้มกลบมันไปอีกที อืมกลิ่นชีสหึ่งเลยอ่ะขนาดโดนน้ำจิ้มกลบนะ กลิ่นชีสโหดมากอันนี้คือเนื้อผสมหมูตุ๋นซีอิ๊วแปลว่าเขาเอาเนื้อกับหมูผสมรวมกันเลยแล้วไปตุ๋นซีอิ๊วน่าจะตุ๋นนานเพราะว่าตอนตักเนี่ยดูดิ มันยุ่ยมากเลยอ่ะแปลว่านี้อิสลามกินไม่กินไม่ได้นะครับเพราะผสมรวมไปแล้วคนไม่กินเนื้อก็กินนี้ไม่ได้ด้วยแต่ความน้ำมันเยอะมากน่าจะเป็นน้ำมันในหมูอะที่ออกมาเขาบอกว่ากินกับข้าวเดาก่อนเลยนะมันน่าจะเค็ม อืม ก็ไม่เค็มมากมีรสชาติเค็มอ่อนๆหอมๆ นุ่มกินปุ๊บจะสัมผัสแยกได้เลยว่าไหนเป็นหมูไหนเป็นเนื้อเนื้อจะมีความเหนียวกว่านิดนึง กลมกล่อมหวานอ่อนๆหวานไม่ได้แรงนี่อันนี้คือน้ำจิ้มชีส รสชาติจะเค็มอ่อนๆคล้ายๆเอาชีสมาละลายให้มันเจือจางหน่อย แป๊บเดียวได้แหละผมว่าตอนที่จะเอาน้ำซุปให้เดือดอะใช้ไฟประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เสร็จแล้วพอมันเดือดแล้วว่าลดลงมาเหลือเก้าร้อยกำลังดีที่จะทำให้เนื้อยังคงสุกเร็วอยู่แล้วควันไม่พุ่งจนเกินไป ลองจิ้มชีส เห็นว่ามันจะไม่ได้ข้นมากนะครับแต่ว่ามีความติดขึ้นมาพอสมควร ใครชอบชีสนะมันจะเป็นความชีสที่กินได้เรื่อยอะน้ำซุปชีสบวกกับน้ำจิ้มชีสสำหรับคนชอบชีสปกติอะถ้าเป็นร้านที่แบบคนชอบชีสแล้วไปกินร้านชีสเยอะๆมันจะกินได้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าชีสมันก็จะเลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยมันมันมีความจางลงหน่อยมันก็จะกินได้เยอะขึ้น นี่นะฮะเนื้อ ไม่ติดมัน กับชีส แป๊บเดียวจริงๆเนี่ยครับ จิ้มชีสอันหนึ่ง มีความมีอะไรให้เคี้ยวอ่ะแล้วก็เนื้อไม่ไม่ได้มีกลิ่นสาบ คือมีความเนื้อ บางชิ้นมีความเหนียวนิดนึงนะครับในส่วนของเนื้อที่ไม่ได้ติดมันแต่ว่าด้วยความบางของเขาว่ามันก็ทำให้มันสามารถเคี้ยวขาดง่ายอ่ะต่อไปเราเปลี่ยนน้ำซุปเป็นหม่าล่านะครับหม่าล่าจะเป็นเครื่องแบบนี้ แล้วก็เป็น ผงน้ำพริก ท่าทางจะเผ็ดนะ <laughs> ลองดูดีมาเป็นก้อนเลยนะฮะแต่กลิ่นเครื่องเทศขึ้นมานะครับ น้ำส้มเนี่ย มันเป็นรสชาติแบบหวานๆไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้กินน้ำส้มบ่อยแต่มันไม่ได้เป็นที่แบบคือมันมีแค่กลิ่นเปรี้ยวแต่ไม่มีรสชาติเปรี้ยวมันจะเป็นหวานอ่อนๆน้ำหวานที่นี่คือดีอย่างหนึ่งตรงที่มันมันไม่มีอันไหนที่หวานแสบหัวเลยอะน้ำซุปเริ่มร้อนแล้วน่าจะเรียกว่าเดือด อันนี้ต้องชิมตอนร้อนเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นน้ำพริกมันไม่ละลาย อันนี้ก็ยังละลายไม่ทั่วนะเอาเถอะเอาเท่านี้แล้วกัน รสชาติจะจืดๆถ้าไม่นับความร้อนของอุณหภูมิของน้ำมันจะมีความรู้สึกอุ่นๆในคอนิดหน่อย มีกลิ่นเครื่องเทศของความเป็นหม่าล่าแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เผ็ดที่ลิ้นนะครับ คือชิมมาสามซุปเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่เด่นคือจะค่อนข้างเด่นเรื่องกลิ่นรอเนื้อลง แดงเถือกเลยอะ เนื้อไม่ติดมันเอาลงแป๊บเดียวพอนะ เครื่องแบบเยอะมากเขาลงทุนเครื่องพอสมควรเลยนะดังนั้นถ้าเทียบกันแล้วกับน้ำซุปที่เยอะมากแล้วก็เครื่องแบบใส่จริงๆจังๆให้เราเลยนะราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าไม่แพงมากเลยนะ กลิ่นขึ้นมาชัดเลยอะจิ้มอันนี้ อืม ถ้าเป็นคนชอบความนุ่มนะแนะนำให้สั่งที่เป็นเนื้อติดมันแล้วก็หมูที่เป็นสันคอเบคอนยังไม่ได้ลองกลัวแต่ว่าหมูอะนุ่มสุดๆอันนี้ยังเป็นเนื้ออยู่นะ จิ้มชีส คือจริงๆถ้าอยากได้ความเป็นชีสที่ไม่ได้จัดมากนะเราเอาความเป็นชีสเนี่ยจากน้ำจิ้มก็ได้ไม่ต้องเอาความเป็นชีสจากน้ำซุปก็ได้มันยังได้ความหอมชีสอยู่ มาที่เนื้อหมู แผ่นใหญ่มากเลยอะ ลักษณะโต๊ะจะเป็นเหมือนแบบที่เห็นในภาพนะคือมันจะเป็นโต๊ะตีกันไปหมดเลยอะเหมาะสำหรับมาเป็นแก๊งนะครับหรือว่ามาเป็นเดี่ยวๆก็ได้แหละนะครับ อยู่ที่เราเลย ใครชอบความเครื่องเทศกลิ่นเครื่องเทศมีความเผ็ดในคอหน่อยๆนะ น้ำซุปเนี้ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้ได้กินกับอะไรที่มันมันๆอ่ะก็ค่อนข้างตัดเลี่ยนได้ อีกนิดนึง แล้วน้ำจิ้มเราค่อนข้างรสเผ็ดด้วยแหละ เราน้ำจิ้มมาลองอีกสองอย่างก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเขาค่อนข้างนอนก้นอ่ะแล้วจุกอ่ะเขาตัดด้านบนออกมันก็เลยเขย่าไม่ได้นะครับมันก็เลยมาแบบนี้เราพยายามเขย่าแล้วส่วนนี้จะเป็นน้ำจิ้มงา ชิมซีฟู้ดสิ ไม่เปรี้ยวอ่ะหรือว่ามันน้อยมันออกเค็มๆเดี๋ยวลองอีกที เดี๋ยวลองเอาเนื้อมาจิ้ม ลองกินแบบจิ้มกับหมูดู ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะบีบมะนาวเพิ่มในน้ำจิ้มซีฟู้ดคือมันค่อนข้างเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะแต่เค็มอาจจะเด่นกว่าเปรี้ยวนิดนึงน้ำจิ้มงา หวานๆเค็มๆมันๆอารมณ์หอมมันเหมือนเหมือนเราเอางาไปบดอันนี้เป็นซุปต้มแจ่วนะฮะ มีอะไรข้างล่างด้วยอะ เครื่องคือเขาใส่เครื่องแต่ละอย่างก็คือเป็นเครื่องน้ำซุปนั้นจริงๆ เป็นแจ่วที่จืด เขาจัดการจุดอ่อนของโต๊ะเล็กด้วยการที่คอนโดทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นไซส์ถาดเท่ากันหมดมันจะไม่มีจานหลายไซส์ดังนั้นทุกอย่างมันสามารถตั้งสูงแค่ไหนก็ได้แล้วมันใช้พื้นที่แค่น้อยแล้วก็ซุปที่เนี่ยเขาเน้นเน้นกลิ่นจริงๆอ่ะอย่างแจ่วอ่ะชิมอีกทีสิคนให้ทั่วก่อน มีความหอมผักที่เอามาเป็นเครื่องปรุงเหมือนกินซุปแจ่วปกติแต่ตัดรสชาติออกไปอ่ะคือไม่ได้มีรสชาติที่จัดเด่นอะไรขึ้นมาน้ำส้มเนี่ยพอกินไปนานๆเนี่ยรู้สึกว่ามันหวานมากเลย เนื้อหมูสามชั้นเขาหั่นมาแบบได้ดีอ่ะคือบางที่ถ้าแบบหนาไปมันจะกลายเป็นไม่โอเคไปเลยส่วนนี้คือแฮมไก่อ๋อคือแฮมจริงๆเลยแบบเนี้ยนะครับตอนนี้น้ำซุปเดือดแล้วเดี๋ยวเราลองเอาสามชั้นลงก่อน ก็สุกค่อนข้างเร็ว มันไส้มากเลยอะเพราะว่ามันหั่นได้บาง ด้วยความที่มันบางนะเวลากินมันก็จะไม่ไม่มันจนเลี่ยนในปากเท่าไหร่อ่ะ แล้วมันมีความเหนียวของชั้นหนังขึ้นมานิดนึง จิ้มเหมือนจิ้มสุกี้แล้วปรุงรสชาติแซ่บๆอร่อยเพราะว่ามันมีกลิ่นของแจ่วอยู่บ้างอยู่แล้วนิดนึง วิธีในการเลือกร้านทำคลิปนะอยู่ใกล้ที่ไหนเดินดูร้านไหนอยากกินนั่นแหละ ลองจิ้มงาบ้าง ใครชอบความมันๆนะจิ้มงาใช่เลยอีกอันหนึ่งเนี่ยไอแฮมไก่เนี่ยความหนาประมาณนี้ แล้ว แฮมมันไม่เปลี่ยนสีอะเราลองต้มนานเท่าไหร่ ไม่เคยต้มแฮมอะมีใครเคยต้มแฮมบ้างใครเคยมากินร้านนี้มาคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นไงบ้างแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยไปก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันว่าที่เห็นในเนี้ยอยากกินเมนูที่ไหนมากที่สุด นี่เวลาแฮมสุกมันก็จะงองอย่นย่น แบบเนี้ย แฮมแจ่ว กลิ่นขึ้นมา มันมีกลิ่นเค็มๆของแปรรูปของแฮม พอสมควร มีความเค็มๆอ่อนๆแล้วก็หอมสโมกหน่อยๆของความเป็นแฮม ใส่หมดเลยกัน เวลาใส่เนื้อเยอะน้ำมันจะจะเดือดน้อยลงนิดนึง ว้าว นี่คือ นี่คือก้อนหมูสามชั้นแต่สังเกตนะหมูสามชั้นอ่ะเขาใช้หมูที่เนื้อค่อนข้างเยอะคือบางที่พอเป็นหมูสามชั้นปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแถบมันทั้งหมดเลยคือถ้าไม่มีเนื้อเลยอ่ะคือแบบนั้นนะเวลาได้มาคือแบบน่ากลัวมากเวลากิน แล้วมันก็จะเลี่ยนแต่แบบเนี้ยเป็นหมูสามชั้นที่เนื้อค่อนข้างเยอะอยู่ ไอเดียการทำคลิปของเรานะคือเราอยากให้คนดูได้อารมณ์แบบเหมือนมาด้วยกันดังนั้นมันจะเป็นอารมณ์แบบกินไปแล้วนั่งเมาส์กับเพื่อนไปอะตอนเนี้ยพอเราปล่อยให้แจ่วมันเดือดสักพักกลิ่นความเป็นแจ่วขึ้นมาชัดมากขึ้นไม่เหมือนตอนแรกเนื่องด้วยความมันเป็นผักด้วยมั้งประมาณเนี้ยเลยอะ ตอนนี้เราเอาโค้กมาไม่ต้องรีวิวโค้กเนาะ แต่ข้อดีของการที่มันมาเป็นขวดแบบเนี้ยมันทำให้ความซ่าอยู่ครบ ทำไมไม่ครบวะ ทำไมไม่ค่อยซ่าไม่รู้ อันต่อไปจะเป็นซุปซุกี้ยากินะแปลว่าน้ำซุปบางน้ำซุปเนี่ยเราต้องรอให้มันเดือดก่อนแล้วกลิ่นและรสชาติของน้ำซุปอันนั้นมันจะค่อยๆออกมาเดี๋ยวเราลองชิมอันนี้นะ ซุปซุปซุกี้ยากิเนี่ยก็จะไม่ไม่ข้นมากนะครับเป็นสีชาเข้มแบบนี้ คือปกติซุกี้ยากิเนี่ยมันจะค่อนข้างรสหวานจัดใช่ไหมแต่เนี้ยกลิ่นหวานแต่รสชาติหวานไม่จัดหวานอ่อนมากจริงๆแต่กลิ่นอ่ะกลิ่นชัดมากนี่เราสั่งเนื้อติดมันมาเพิ่มนะครับ เปล่าๆก่อนนะ หอมความหอมหวานของน้ำซุปเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อซึมเข้าไปได้แบบดีมากมันก็ต้องคู่กับน้ำจิ้มไข่ดิบก็ตอกไข่ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ไข่ดิบมันคือไข่ลวกเป็นไข่ลวกเฉยเลย <laughs> กินยังไงอะไข่ลวก กินงี้แล้วกัน โอ้ เออมีความเป็น เหมือนกิน สุกี้ที่เป็นชามๆของญี่ปุ่นนะ ใช่เลยแบบเนี้ย เฮ้ยแนวดีอ่ะพอเราตอกลงถ้วยมันคือทุกน้ำซุปผสมกันนะรสชาติกลมกล่อมมากแล้วก็มีความนวลของไข่เป็นไอเดียที่ดีนะตักเนื้อ พร้อมน้ำซุปนะ เข้ามาใส่ กับไข่ดิบแบบนี้นะ ดูดิ มันกิน เนี่ย ว้าว ดูสิ อารมณ์ได้เหมือนกินสุกี้ในร้านญี่ปุ่นแพงๆส่วนของที่เขาให้ตักเนี่ยเราไม่หยิบมาอย่างเดียวคือปูอัดนะครับอันนี้คือลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลา แล้วก็เห็ดเข็มทองในโซนผักเดี๋ยวใส่ลงไปเลยกัน เอาลงมาก่อนจะได้หายร้อน ส่วนเนี้ยคือซุปนะไม่ใช่ชาเดี๋ยวผมเคยคิดว่าน้ำชาเขาไว้ให้เราเติมซุปถ้ามันแห้งนะครับ นี่ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาดีเลยอ่ะเด้งดึงมากลูกชิ้นหมู เด้งเนื้อค่อนข้างแน่นปลาจะกลวงหวานนิดนึงส่วนนี้ลูกชิ้นกุ้ง อารมณ์ลูกชิ้นกุ้งทอดอ่ะมีความหวานหน่อยๆเต้าหู้ปลา นุ่มมีขอบด้านนอกหน่อยๆเห็ดเข็มทองใครชอบเห็ดเข็มทองอ่ะดีงามเลย หมูสันคอนะครับพวกนี้ ต้องแน่ใจว่าสุกนะฮะหมูนี่เราไปเติมน้ำจิ้มมา รอบนี้บีบมะนาวสามกลีบแต่ก็เพิ่มน้ำจิ้มเข้าไป มะนาวแท้มันเปรี้ยวได้ใจมาก นี่ฮะหมูสามแผ่นใหญ่ๆว้าว น้ำจิ้มงาบ้าง นวลดีอ่ะจิ้มชีส กลิ่นเหมือนชีสที่มันเป็นเป็นผงชีสอะแบบคล้ายๆชีโต๊สอะทันไหมที่มันมีสมัยก่อนมันเป็นชีโต๊สรสชีส ไอติมอะเขามีหลายรสมากบางอันเนี่ยตอนตักบางอันก็แข็งบางอันก็นุ่มกำลังดีอันนี้น่าจะเป็นรสเปรี้ยวเชอร์เบตเดาลองดู เป็นเชอร์เบตที่เนียนปกติเชอร์เบตเนื้อมันจะเป็น icing เป็นน้ำแข็งหน่อยใช่ป่ะแต่นี้มันจะค่อนข้างเนียนแต่เป็นเชอร์เบตที่ไม่ได้เปรี้ยวจนตาหยี มีความเปรี้ยวแต่ก็ยังเป็นความหวานนำอยู่ส่วนอันเนี้ยกับอันเนี้ยดูในตู้สีค่อนข้างต่างกันนะสองอันเนี้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าเนี้ยมันต่างกันไหมลองชิมแล้วกัน มันมีความเหมือนคล้ายๆกาแฟช็อกโกแลตชิพเหมือนกันนะ เป็นไมโลไมโลชิพ อันนี้ เป็นชาเขียวที่หวานแล้วก็ กลิ่นมัทฉะไม่ได้เตะจมูกแรงมากเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นเนื้อสี ขาวอมเหลือง น่าเป็นวานิลาแหละหวานๆหอมๆเฮ้ยแต่หอมอะ ไอติมมันมีแปดถังแต่มันมีซ้ำกันสองคู่ก็หกรสใช่ไหมส่วนนี้ สีเข้มๆหน่อย เป็นช็อกโกแลตที่รสเข้มๆสรุปโอเคนะสำหรับราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าวัตถุดิบไม่ได้หลากหลายลูกชิ้นมีพอประมาณหมูเนื้อมีพอประมาณแต่จุดเด่นคือน้ำซุปห้าอย่างที่เราชิมไปเราชิมครบเลยนะ ไม่จำกัดเวลาเปลี่ยนซุปได้ตลอดกี่รอบก็ได้เปลี่ยนเกินห้ารอบก็ได้เติมน้ำซุปได้ตลอดเขาจะเอามาวางไว้ข้างแค่ร้านไม่ค่อยใหญ่มากแต่ด้วยความไม่ค่อยหลากหลายเขา manage คุณภาพวัตถุดิบได้ดีคือมันเป็นของ basic แต่เขาทำของ basic ได้ดีดังนั้นราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคือคุ้มมากแม้ทั้งไอติมเขาเลือกไอติมที่เนื้อไอติมมันเนียนคือไม่ใช่ไอติมที่แบบกะโหลกกะลานะครับพวกผักพวกอะไรเงี้ยไม่ได้ชิมหมดนะครับแต่ก็มีให้ให้ครบที่เป็นพื้นฐานมีลูกชิ้น ให้พอมีคือนึกในความคิดเราเองนะเหมือนเขาแบบเอางบไปเทให้กับวัตถุดิบให้ให้ของ basic มันดีอ่ะแถมกินได้ไม่จำกัดเวลาด้วยแล้วบัตรเครดิตด้วยสยามซอยสิบเป็นอะไรที่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็มาลองนะครับถ้าอยากกินอะไรที่ basic และวัตถุดิบค่อนข้างดีนะครับส่วนตัวที่ชอบที่สุดจะเป็นน้ำซุปเบคอนเพราะว่ามันรสชาติไม่ได้รุนแรงมากแล้วมันมีกลิ่นเบคอนหน่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนาะก็จะชอบสันคอกับเนื้อส่วนที่มันเยอะนะครับส่วนหมูสามชั้นเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับร้านไม่มีอะไรมากแต่มีความหลากหลายในการได้เล่นนะครับได้วางอุปเขาวางอุปกรณ์ไว้อะไรอารมณ์แบบเหมือนห้องทดลองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีกิมมิคตรงที่ใช้บีเกอร์นะครับแต่ว่าตอนปรุงน้ำซุปก็เราก็ไม่ได้มาปรุงอะไรเองนะเขาก็มาเทให้ปรุงให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปแล้วนะครับไม่มีอะไรวันนี้ไม่มีแซลมอนนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลากดกระดิ่งเนี่ยเวลาคลิปเราขึ้นเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยชอบกินอยากกินเมนูไหนนะครับมาคอมเมนต์ไว้แล้วก็อยากให้เราลองไปกินร้านไหนนะครับลองเสนอไอเดียมาบางทีมีร้านเปิดใหม่บางทีเราไม่รู้นะครับก็เสนอไอเดียมาได้นะครับส่วนร้านถ้าจะสปอนเซอร์นะครับก็บอกไว้ก่อนว่าพูดตรงนะครับรู้สึกอะไรได้ก็พูดไปแบบนี้นะครับละเอียดยิบแล้วก็ใครจะตามมาร้านมากินอะไรเงี้ยก็พิกัด จี พี เอส อะไรทุกอย่างอยู่ใต้คลิปหมดเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งบ๊ายบายสวัสดีครับ